ทำไมบางคนได้กลิ่นดอกไม้ ทั้งที่ไม่มีอยู่จริง โดยเฉพาะหลังสวดมนต์หรือทำบุญ เคยไหมครับ หลังสวดมนต์หรือทำบุญเสร็จ อยู่ดีๆ ก็ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ ทั้งที่รอบตัวไม่มีอะไรเลย คนโบราณเชื่อว่า กลิ่นหอมที่ไม่มีต้นตอ คือพลังแห่งบุญ หรือสัญญาณจากเทวดาที่มารับรู้ถึงศรัทธาของเรา พวกท่านเชื่อว่า กลิ่นหอมคือรอยยิ้มของสวรรค์ เป็นพลังที่ตอบกลับจากความสงบในใจของคนที่มีศรัทธาแท้จริง ในทางจิตวิทยาเรื่องนี้อธิบายได้ว่า เมื่อเราสวดมนต์หรือทำบุญ จิตเราจะเข้าสู่ภาวะสงบลึก สมองจะเปิดประสาทสัมผัสละเอียดมากกว่าปกติ กลิ่นที่เรารับรู้อาจไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากจิตใจที่ปลอดโปร่ง ซึ่งปลุกความทรงจำเชิงบวกที่เกี่ยวกับกลิ่นขึ้นมาเอง คนโบราณจึงมองว่า นี่คือพลังบุญที่ทรงกลิ่น เป็นพลังของใจบริสุทธิ์ที่แผ่ออกมาเมื่อเราทำดีด้วยความตั้งใจ เพราะเวลาจิตใจสะอาด พลังงานของเราจะละเอียดขึ้น และดึงดูดสิ่งดีงามที่อยู่ในมิติเดียวกันให้ปรากฏ กลิ่นดอกไม้ที่ลอยมาโดยไม่มีเหตุผล จึงไม่ใช่สิ่งลึกลับ แต่มันคือเสียงของความสงบที่จิตเราสร้างขึ้นเอง ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณได้กลิ่นหอมแบบนี้ ลองยิ้มเบาๆ แล้วตั้งใจส่งพลังเมตตาออกไป เพราะนั่นคือช่วงที่จิตคุณสวยที่สุด ผมขออวยพรให้ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ มีจิตใจสงบ เบาสบาย และเต็มไปด้วยพลังบุญที่หอมบริสุทธิ์จากภายใน อย่าลืมกดติดตามช่อง The Truth of Life เพื่อฟังเรื่องราวความเชื่อดีๆ ที่เข้าใจง่ายและลึกซึ้งกว่าที่คิด สาธุ สาธุ สาธุ